สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาอัปเดตมันสำปะหลังครับ มันสำปะหลังแปลงนี้อายุได้ประมาณเดือนครึ่งนะครับพี่น้อง เป็นมันสำปะหลังที่ว่าสิปลูกพาแล้งเนาะครับ การเจริญเติบโตก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ สำหรับมันสำปะหลังที่ว่าปลูกในหน้าแล้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ในภาพรวม แล้วผมสิพามาเบิ่งครับ มันสำปะหลังที่ว่าผมเอามาสอมมาแซมไว้ การเจริญเติบโตเขาสิไปส่ำใดแล้ว บ่มั่นใจว่าเขาสิทันกันบ่นะครับเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เพิ่งจะเกิดครับพี่น้อง ผมเอามาซ่อมไว้ ครับ ก็ยังบ่ใหญ่ปานใด พี่น้องว่ามันสิทันหมู่บ่ครับเนี่ย เบิ่งหมู่เขาก็ใหญ่แล้ว แต่หาก ตัวที่เอามาซ่อมมาแซมนี่ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ เบิ่งนะครับพี่น้อง ยังน้อยๆครับ แต่ก็มันมีระยะห่างอยู่หรอกครับ คันว่าถามว่าสิทันบ่ก็ 50-50 ครับ อาจสิบ่ทัน แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เบิ่งต้นนี้ อันนี้ก็คือกันครับ ผมมาซ่อมไว้ ต้นนี้มันซ่อมนะครับ ต้นน้อยอยู่ อันนี้มันที่ว่าปลูกตอนแรก แต่หากว่าคือจั่งเขาบ่เจริญเติบโตปานใดครับ ผมก็เลยเสียบไว้คู่กันเลย ก็กำลังแตก กำลังงามอยู่ครับ ได้อยู่ดอก แต่สิให้ทันหมู่บ่ก็คือสิยากอยู่ครับ เพราะว่าหมู่เขาก็เริ่มใหญ่คักแล้ว พี่น้องเบิ่งภาพรวมครับ อันนี้คือมันสำปะหลังอายุ เดือนครึ่งครับ ประมาณนั้น การเจริญเติบโตก็ถือว่า มันก็บ่ดีส่ำมันเดือน 4 ครับ เพราะว่ามันช่วงนี้มันบ่ได้ฝนนะครับเนาะ มันบ่มีน้ำ แต่ถามถึงภาพรวมก็ถือว่าโอเคครับ การปลูกมันพาแล้งได้ส่ำนี้ก็ถือว่า สวยอยู่ครับ มันแปลงนี้ผมก็ปลูกเป็นมันรวมไปเลยครับพี่น้อง แต่หลายสายพันธุ์มาร่วมกันไว้ครับ จักพันธุ์ใดดีบ่ดี มุนอุ้ยปุ้ยแหละครับ แปลงนี้ <laughs> การเจริญเติบโตถือว่าใช้ได้ครับ เบื้องต้นที่เขางามๆเนี่ยก็โอเคอยู่ครับเนี่ย แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ว่าผมเอาน้ำหมักขี้หมูมาฉีดนะครับ คันว่าพี่น้องจำได้ ฉีดน้ำหมักขี้หมูไปแล้ว ก็คิดว่าอยากสิเอามาฉีดอีกอยู่ครับ ถือว่าก็เฮ็ดให้งามขึ้นหลายอยู่ครับ ใช้ได้อยู่แหละ นี่นะครับ อัปเดตมันสำปะหลังครับพี่น้อง ความงามก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ก็พามาอัปเดตมันสำปะหลังซื่อๆ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ